大家好，
大家好，我叫小猪猪。
我叫嘉玲。
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ ก็วันนี้นะคะ เราสองคนจะพาทุกๆท่านไปเที่ยวกันที่ดอยแม่สลองค่ะ และทุกท่านสามารถเรียกเราสองคนได้ว่าไกด์หมูและไกด์จหลิงนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเรามีพี่คนขับรถใจดีค่ะ ที่อาสาจะมาขับรถให้กับเราในวันนี้ก็คือพี่อาทิตย์ค่ะ
今天我们两个是来当你们的导游，我的名字叫嘉玲，她的名字叫小猪猪。但是发生了什么事，你们都可以叫我们两个。今天我们不能忘记的是，我们的司机，他名字叫阿提或者阿提哥。
ค่ะก่อนอื่นนะคะ เราก็มารู้ข้อมูลเกี่ยวกับดอยแม่สลองกันก่อนนะคะ ดอยแม่สลองนะคะ เป็นที่อยู่ของชุมชนชาวจีนฮ่อกองพลที่ เก้าสิบสาม ค่ะ ที่ได้อพยพมาอยู่ที่นี่จนถึงปัจจุบัน และปัจจุบันนะคะ เปลี่ยนชื่อเป็นหมู่บ้านสันติคีรี ที่หมู่บ้านแห่งนี้นะคะ มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม มีอากาศเย็นตลอดทั้งปี และมีรายได้หลักมาจากการขายชาอูหลงนั่นเองค่ะ
美斯乐是第九十三分部华人社区的住所，他们在这座山上建立了很长时间。现在华人现在华人社区叫这里是美斯乐村。这里的风景优美，一年的四季气候凉爽。这里的人民收入主要来自种植乌龙茶。
ค่ะและตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินทางไปที่ไร่ชา หนึ่งศูนย์หนึ่ง กันค่ะ ซึ่งตั้งอยู่บนดอยแม่สลองนั่นเอง ไร่ชา หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ ได้คว้ารางวัลชนะเลิศการประกวดสุดยอดชาของโลกบนดอยแม่สลองค่ะ บริเวณทางเข้านะคะ ทุกๆท่านจะเห็นความสวยงามของต้นชานะคะ ที่เรียงรายเป็นขั้นบันไดค่ะ และเบื้องหลังนะคะ เป็นวิวทิวเขาที่สวยงามค่ะ
一零一茶园是在美斯乐的世界最佳茶叶大赛中获得一等奖的茶园。门口外面你们可以看到一排排茶树的美丽层层叠叠上山与背后。
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงที่ไร่ชา หนึ่งศูนย์หนึ่ง กันแล้วนะคะ รบกวนทุกๆท่านเช็คสัมภาระและสิ่งของมีค่านะคะ และอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยก่อนลงไปเที่ยวด้านล่างกันด้วยนะคะ
现在已经到了一零一茶园，要下车的时候，请各位客人检查自己的行李或者自己的贵重物品。最重要的东西是自己的口罩，不要忘记带下去。谢谢大家。
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้สนุกกันไหมคะ ก็ทางเรานะคะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ไว้ใจที่จะใช้บริการกับทางบริษัทเรา หวังว่าโอกาสหน้าเราจะพบกันอีกครั้งนะคะ ขอบคุณค่ะ
你们喜欢今天的活动吗？感谢你们选择我们的旅游公司，下次有机会你们还会选择我们的公司带你们去旅行。再见，谢谢大家。
谢谢。